New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You go try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. All I do, babe, babe. All I do, babe, babe, babe.
Ready, steady, go.
All I do, babe, babe. All I do, babe, babe, babe. All I do, babe, babe. New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip.
มา สวัสดีครับ อยู่กับโจนะครับอ่ะห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้มีของมาแกะกล่องอีกแล้ว แต่มันไม่ใช่แกะกล่องจริงหรอก เราได้ใช้มันไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาแกะตัวนี้เลย Honor Magic เจ็ด Pro อ่ะ ถ้าใครติดตามช่องของโจนะ โจเคยใช้ Honor Magic ห้า Pro ไปแล้วเนาะสองปีที่แล้วได้แกะกล่องไปแล้ว โอ้ยคนคนวิวเยอะมากแต่แบบจะบอกว่าคนชื่นชอบไหมไม่รู้ มีคนวิวเยอะอยู่ น่าจะมีคนสนใจเยอะครับอ่าบอกกันตามตรงว่าค่อนข้างชอบอ่า Magic ห้า Pro ที่เคยใช้มานะครับ แล้วก็อ่าพอรุ่น Magic เจ็ด Pro ออกก็เลยมาดูหาข้อมูล เพราะว่าเราเห็น เอ้ย มันเพิ่งมันมันมันเปิดตัวที่จีนเนาะ แล้วก็พอเป็น global ที่ในประเทศไทยนำเข้าก็ไปหาดูมา เอ้ย ไปดูว่ามันให้สั่งจองก็เลยจองไปนะ แล้วก็ตัว ห้า Pro ก็ขายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เจ็ด Pro นะครับ จริงๆของจริงคือแกะกล่องไปแล้วเนาะ อ่ะ กล่องสีดำนะครับ เดี๋ยวมีซีนนะ เดี๋ยวเราเอาซีนออกก่อน จะได้ดูสวยงาม นะ อันนี้ เป็นเครื่องเอ่อของไม่ใช่ไม่ใช่ของของศูนย์นะ เอ้ยของของศูนย์แต่ว่าเป็นไม่ใช่โอเปอเรเตอร์อ่ะ อันนี้จะเป็น Trust by Synnex นะ น่าจะเคลมได้ที่ Synnex นะครับ อ่ะ กล่องสีดำประมาณนี้ Honor Magic เจ็ด Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องของที่ของโจก็คือ Honor Magic เจ็ด Pro นะครับ รอมอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แรม สิบสอง กิก สีดำนะ แล้วก็เป็น Dual SIM นะครับ ข้างหลังมีอะไร มีอะไร อ่ะ แกะกล่องนะครับ ปึ๊บ ไม่มีเครื่อง <laughs> เครื่อง Honor Magic เจ็ด Pro นี้ก็คือถ่ายอยู่ นะครับ อันเนี้ยเราจะถ่ายด้วยวิดีโอ อ่า สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวดูจากคุณภาพเนาะ เดี๋ยวจะเอาลงด้วยด้วยด้วยกล้องที่ถ่ายนี่แหละครับ เพราะว่าตัวเครื่องผมสงสัยว่าน่าทุกคนน่าจะดูจาก เว็บอื่น หรือว่าช่องอื่นเรียบร้อยแล้วเราเลยไม่ให้ดูนะครับ แต่จะให้ดูในกล่องนะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ตัวเครื่องก็คืออยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มี คู่มือน่าจะเป็น Quick Guide นะครับ อ่ะ มีเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ มีเคส มีเคส เดี๋ยวเอาเคสให้ดูก่อน แป๊บหนึ่ง เคสให้ด้วย เคสที่ให้มาเนี่ย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เคสเจอละ เดินมาไกล ถ้าเป็นรุ่นที่แล้วอะครับ เคสที่ให้มาจะเป็นเคสใส ใสแบบใสแจ๋วเลยอะรุ่นนี้มาแปลก รุ่นนี้มาดีแต่ชอบนะ คือจะเป็นเคส แบบ กึ่งนิ่มอะมันนิ่มๆ แล้วก็ข้างในมีมีลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นด้าน อ่ะก็สวยดีนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสีอื่นน่ะ มันจะเป็น แถมเคสสีอะไรเนาะมันเพราะว่ารุ่นนี้มันมีสี เอ่ออะไรนะ อะไร gray gray สักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟัง อ่ะเคสที่ให้มาเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเข็มจิ้มซิมเนาะ อ่า แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้เป็นชาร์จเร็วร้อยวัตต์ นี่เลยนี่ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าอยู่ในกล่อง นะครับ เป็นชาร์จเร็วหนึ่งร้อยวัตต์ โดยที่ว่ามีข้างหนึ่งเป็น Type A นะครับ แล้วก็ตัวที่เสียบเพิ่มเป็น Type C อันนี้เป็น Type A นะ หมดแล้วมีแค่นี้ น้อยมาก ทีนี้ ถ้าจะแกะกล่องก็จะหมดแค่นี้เนาะเดี๋ยวไปอ่านสเปคให้ฟัง นะครับนี่เปิดจากหน้าเว็บเลย Honor Magic เจ็ด Pro อิสระที่มากกว่าเวทมนต์ เอ ไอ นะครับ เอ่อเขาเขาโฆษณาว่าตัวนี้มี เอ ไอ ด้วยนะครับ ฟีเจอร์เด่นก็คือเป็น เอ ไอ เนาะจากการถ่ายภาพที่เหนือชั้นขึ้น ความทนทานของแบตเตอรี่ อันนี้ยอมรับเลยแบตเตอรี่ทนจริงๆ อันนี้ใช้มาประมาณ สามอาทิตย์เกือบเดือนละ หมดวัน ใช้ก็ค่อนข้างเยอะอ่ะ ก็ประมาณหมดไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ แต่ถ้าเล่นเกมนี่อาจจะเยอะหน่อยนะ อ่า ตัวชิปนะครับเป็น Snapdragon แปด Elite นะครับ อ่า ต่อไปดีไซน์หรูหราแรงบันดาลใจจากคอสมอส เออ ข้างหลังอ่ะ ไม่มีให้ดูอีก อ่ะ ตอนนี้มันจะมีรูกล้องอยู่สี่รูนะครับ เดี๋ยวเรามองจากตัวเครื่อง มีรูกล้องสี่รูนะครับ ก็จริงๆหน้าตามันจะคล้ายๆเดิมเนาะ แต่ผมชอบตรงที่ว่ามันหน้าตาเหมือน Magic ห้า Pro อ่า ตัวหกผมข้ามไปเลยนะ ผมไม่ได้ใช้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีให้ดู เป็นแบบนี้ เห็นไหม ไม่รู้ อันนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ อ๋อ นี่ไง สี สีของเขาอ่ะ นอกจากสีที่ ที่ ที่โจได้มา มันจะมีสี Lunar Grey เอาเป็นสีเทาแบบลายๆ แบบพระจันทร์ แล้วก็ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Breeze Blue ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ นะครับ อ๋อ ลืมบอกไป อ่า วิดีโอนี้นะครับ ใช้ไมค์ของแว่นนี้ ก็คือ Huawei Eyewear อันนี้ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งละนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจปรับไมโครโฟนให้มันยุ่งยากก็เลยใช้อันนี้เอา เนาะ อ่ะ หน้ากระจก หน้ากระจกนะครับ เป็น Nano Crystal Shield ทนทานต่อการจะตกกระแทกเป็นพิเศษพร้อมสำหรับทุกการท้าทาย แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรอะ วิกตัสไหมก็ไม่ใช่เนาะ แล้วก็กันน้ำนะครับ ระดับ ไอ พี หกสิบเก้า ไอ พี หกสิบแปด เนาะ อ่ะ ทีนี้ dimension ของมันเนาะ ก็คือจอภาพนะครับ มันจะเป็น อ่า หก หกจุดแปด นิ้วเนาะ อัตรา refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ น่าจะเป็น adaptive เอ๊ะ ใช่ไหม adaptive ไหม จะพูดผิดด้วย อันนั้นมันลด แล้วก็ความหนาแน่นของพิกเซลก็คือ สี่ร้อยห้าสิบสาม พี พี ไอ นะครับ ให้ความสว่างที่ ห้าพัน นิต ความสว่างสูงสุด ของหน้าจอ อ่า เอช ดี อาร์ ได้ ห้าพัน นิต แล้วก็ความสูงสุดของหน้าจอคือ หนึ่งพันหกร้อย นิต นะครับ มี Dolby Vision และ เอช ดี อาร์ Vivid นะครับ อ่า มีฟีเจอร์ถนอมสายตานะครับ เอาข้ามไป ก็ข้างหน้าจอข้างด้านหน้ามี อ่า Duo Biometric Unlock ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับของ iPhone อะที่เป็นสแกนหน้า สาม ดี นะครับ แล้วก็การ อ่า เรื่องของเสียงนะครับ มันมี Subwoofer เพิ่มเข้ามา มีอะไรอีก กล้อง อ่า กล้อง เดี๋ยว เดี๋ยวตอนท้ายคลิป เดี๋ยวจะแทรก ตัวภาพที่โจไปถ่ายมาเนาะ มันจะมีเรื่องของภาพกลางวัน ภาพกลางคืน วิดีโอเนี่ย เอา เอาตัวนี้เป็นหลักเนาะ เพราะโจไม่ได้ถ่ายมาเยอะ อ่า มีการไปถ่ายภาพกลางคืน ไปเดินพัทยามา นี่ภาพอย่างนี้เลย สีสันสดใส แล้วก็กลางวันนี่น่าจะมีไปถ่ายตามที่ต่างๆเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูนะครับ อ่ะ กล้องนะครับ มันตัวหลักก็คือสอง สองร้อย เมกะพิกเซล telephoto camera นะครับ มี อ่า สองร้อย เมกะพิกเซล ไม่ใช่ ตัวซูมเป็น สองร้อย นะครับ Optical สาม เท่า Optical ร้อย เท่า แล้วก็เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว รูรับแสง เอฟ สองจุดหก นะครับ แล้วก็กล้องหลักนี่จะเป็น Ultra เอช ดี ห้าสิบ เมกะพิกเซล Super Dynamic Honor Falcon Camera อ่ะ อันนี้ภาพภาพคมกริบ กริบกริบเลย แล้วก็อีกกล้องหนึ่งก็คือเป็น Ultra Wide Camera Ultra Wide อยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ก็คือ สาม สองอัน กล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide จะเป็น ห้าสิบ เมกะ เมกะพิกเซล แล้วก็กล้อง tele เป็น สองร้อย เมกะพิกเซล นะครับ ไอตัว X อ่า Ultra Wide เนี่ย ห้าสิบ เมกะพิกเซล เป็น macro ด้วย เอช ดี สองจุดห้า เซน อ่า มุมกว้างก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศานะครับ รูรับแสง สองจุดศูนย์ อ่า กล้องหน้านะครับ เป็น Ultra เอช ดี ห้าสิบ กล้องหน้าก็ ห้าสิบ เมกนะ แล้วก็เซลฟี่มุมกว้าง เก้าสิบ องศานะครับ ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้นะฮะ แล้วก็มี Free Depth Camera เพื่อความปลอดภัยในรอบตัวคุณ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันมีรูสี่รูอ่ะ กล้องมีแค่สามตัว อีกอันหนึ่งหลอกอ่ะ หรือเป็นแฟลช ถ้าแฟลชก็ไม่ใช่ อ่ะ มี เอ ไอ นะครับ เอ่อ ถ้า ถ้า เท่าที่ดูเนี่ย ตัวเนี้ย ตอนที่ถ่ายเนี่ย มันจะช่วยประมวลผลภาพเพิ่ม มันเหมือนการเติมเต็มให้ภาพสวยขึ้น อ่า อย่าง อย่างระยะที่มันไกลๆอ่ะ ที่มันเบลอๆเนี่ย มันก็จะมีการเติม เติมให้สวย เนี้ย อันนี้จริงครับ เวลาถ่ายปุ๊บ ตอนแรกมันจะได้ภาพเบลอๆก่อน สักพักมันก็จะประมวลผลแล้วก็ทำให้ภาพสวยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เอช ดี Brush ก็คือ อ่า คล้ายๆกับเหมือนโหมดกีฬาเนาะ ก็คือถ่ายตึ๊ดๆๆๆๆ แล้วเก็บทุกช็อตได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Portrait นะครับ ก็ตอนหลังจากถ่าย Portrait แล้วว่ามันจะมีการปรับ ปรับภาพ Portrait ให้ ให้เป็น อ่า ให้สวยยิ่งขึ้นอ่ะ มันจะมีความคมชัด แล้วก็ อ่า เรื่องของการแต่งเบลอหน้าเบลออะไรเนี้ย มันดูธรรมชาติมากเลยนะ อันนี้มี confirm นะ แล้วก็ super zoom นะครับ ก็ซูมได้ถึง สามสิบ เท่าถึง หนึ่งร้อย เท่า เอ่อ ถ้า หนึ่งร้อย เท่าเนี่ย ภาพมันก็จะตอนที่ถ่ายครั้งแรกเนี่ยจะไม่ชัด แล้วก็จะมีการเติมเต็มของ เอ ไอ นะ อันนี้ดีกว่า อ่า Magic ห้า Pro เยอะเลย อ่ะ อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Stage Mode ก็คือความแม่นยำถึงแม้ซูมสุดขีด ก็เป็นการ อ่า ถ่ายด้วย telepho- telephoto นะครับ เก็บทุกรายละเอียด อันนี้ยังไม่ได้ลอง อยากจะไปลองเหมือนกันว่า เหมือนเราไปดูคอนเสิร์ต หรือว่าเราไปเที่ยว อ่า กลางคืนเที่ยวผับอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีการซูมถ่ายที่ ที่เวทีนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ภาพยังคมชัดอยู่นะครับ แล้วก็เขาพูดถึง Snapdragon แปด Elite นะครับ ก็เป็นชิปเซตตัวใหม่เนาะของ Snapdragon แปด นะครับ อ่ะ แบตเตอรี่อันนี้บอกไปแล้วเนาะ ที่ใช้งานจริงก็ทั้งวันเนี่ยก็ใช้ประมาณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็จนถึงแบบสัก สองสาม ทุ่มอะได้เลย ตั้งแต่เช้า อ่า เริ่มตั้งแต่ประมาณ หกโมง หกโมงถึง อ่า หกโมง เจ็ดโมงเงี้ย ยาวจนถึง สองทุ่ม ก็ยังใช้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่นะ แล้วก็ตัวชาร์จเร็วนะครับ ที่แถมมาก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์ในสายนะ ได้ หนึ่งร้อย วัตต์ นะครับ แล้วก็ไร้สายที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ แต่ว่า ตัวแท่นชาร์จ แปดสิบ วัตต์ไม่มีมาให้ ต้องไปหาซื้อกันว่าเป็นแท่นชาร์จที่ ให้ความแรงถึง แปดสิบ วัตต์นะ ถึงจะรับได้ ครับ แล้วก็เรื่องของ Honor เอ ไอ นะครับ พวก เอ ไอ นี่ยังไม่ได้ลองทุกอย่าง แล้วก็ ตัว อันนี้มันป้องกัน Deepfake Protection ด้วย นะครับ เรื่องของ เอ ไอ ยังไม่ได้ลองเลย แล้วก็การแก้ รูปการลบสิ่งของอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ ลบเพิ่มสเกลหมายถึงว่ารูปมีแค่นี้เราอยากได้กว้างกว่านี้แล้วก็ให้มัน generate เพิ่มตรงนี้ได้ เรื่องของโน้ตนี่ยังไม่ได้ลอง Privacy Call มีการแต่งอวตารหมดแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเรา ตกอะไรไปเรื่องหนึ่ง แล้วไม่มี อ่ะ จริงๆแล้วมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราแทรกตัว ภาพถ่ายของที่เราไปถ่ายมาเนาะ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีเรื่องหนึ่งอะที่ยังไม่ได้พูด มันเป็นการถ่ายรูป portrait อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีโหมด portrait ที่ไปร่วมกับสตูดิโอของฝรั่งเศสอะ ตรงนี้ไม่เห็นพูดถึงเลยอะ หน้าเนี้ย มันจะอยู่ในโหมด portrait อะครับ มันชื่อสตูดิโออะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้ มันจะมีแบบโหมดอยู่สามอันอาจจะเป็นสตูดิโอฝรั่งเศสชื่ออะไรผมจำไม่ได้มันต้องดูที่ที่หน้าเครื่อง แล้วก็เราสามารถเลือก portrait ได้เป็นภาพสามสไตล์คือขาวดำภาพสดแล้วก็เป็นภาพธรรมชาติ สวยมาก ก็คือไอ้พวก เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยปรับแต่งนะครับแล้วก็มันมัน reference โดยสตูดิโอจากฝรั่งเศสเหมือนดูจากเว็บดูจากช่องอื่นเขาบอกว่าเป็นการร่วมมือของสตูดิโอเนี้ยถ้าเราอยากจะไปถ่ายภาพเนี้ยเราต้องจองแล้วก็ booking ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสถึงเราจะได้แต่ว่าในรุ่น Honor Magic เจ็ด Pro เนี่ยมีการเอา เนี้ย สไตล์เนี้ยเข้ามาอยู่ในภาพ Portrait ด้วย แต่เดี๋ยวหาดูก่อนว่ามีมีถ่ายไหมไหมถ้ามีถ่ายเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยววันที่เราไปรับเครื่องเราได้ของแถมมาเป็น Honor Watch สี่ เดี๋ยวแกะคลิปหน้านะครับ ครับ ดูรูปกัน